สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาสอนกันนะครับผมสำหรับเทคนิควิธีเล่นกับตัวพักบอลนะครับหนึ่งจังหวะเนาะเล่นยังไงให้โหดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าการที่เราหาตัวพักบอลแค่หนึ่งจังหวะเนี่ยมีประโยชน์แบบไหนบ้างนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยละกันครับวันนี้ก็ เป็นเทคนิค
La pasión y el fervor se sienten en cada rincón del estadio.
วิธีแนะนำ เล็กๆน้อยๆละกันนะครับสำหรับคน
Es un típico partido de esta región donde veremos un despliegue de...
ไหนที่แบบยังไม่ได้แบบ เล่นค่อนข้างตึงอะไรมากอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่ะโอเคหรือคนที่ตึงแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นี่ผมเพราะว่าเทคนิคนี้เป็นเบสิกมากๆนะครับ
Esto ya arrancó. Buriram United frente al Barcelona.
มา วันนี้ก็
En el fútbol actual, el mediocampista defensivo.
มาเจอ กับทีมปราสาทสายฟ้าอะไรครับผม บุรีรัมย์ครับฝั่งเรามาในชุดทีมของบาร์เซโลนา ตอนนี้ยังบุกไม่ขึ้นเลยครับผม
Filtra el balón. Lindo pase preciso.
ฟิลิปลามตัดได้ มาเทอูดออกไปที่เซอร์จินโยแล้วปั่นไซก้อยลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนับหนึ่งเลยครับผมฝั่งนั้น
Serginho.
โอ้ออกนำไปก่อนครับปราสาทสายฟ้าครับจากจังหวะนี้ครับ
Mira nada más quién la hizo.
โอ้ โหให้ จังหวะนี้
El jugador estrella ya dejó su huella en el partido.
เป็น
Pudieron armar buenas jugadas. Esto puede ser un buen comienzo.
ซิโก้เลยครับผม ถ้าดูไม่ผิดเนาะนะครับผมอ่ะ ออกนำไปก่อนครับฝั่งนั้น
No pueden relajarse o podrían voltearles el partido.
เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะก่อนละกันครับ
No vale la pena correr ese riesgo.
จังหวะ หาตัวพักบอลเนี่ยก็จะไม่ได้ยากอะไรเนาะนะครับก็คือเวลาเราตัดบอลได้หรืออะไรนะครับที่แบบ
Makelele.
ประชิดโกนะครับผมหรือมีโอกาสที่เราจะได้เปรียบนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราควรที่จะพักบอลตรงไหนนะครับแต่จังหวะนี้โอ้โห
La filtra. Acá llega Talisca. Atención con esta.
คู่แข่งได้ยิงเราเลยครับผม
Y se la hacer mucho ahí, lo estaban rodeando dentro del área.
เกือบไปเหมือน กัน จังหวะนี้ให้ไปที่เอโต้ครับ เอโต้เห็นว่างๆด้าน
Busca el desmarque.
ไม่ผ่านฟันไหนครับ
¡Qué manera de cortar el pase!
ยังไม่มีจังหวะที่ดีครับเดี๋ยวรอก่อนครับ มาเดบรอย วนขึ้นหน้าไปเดบรอย เข้ามาที่มาเกซัดไกลๆสองลูกนี้
Makelele. Y le pega.
ยังไม่ผ่านครับ โอ้โหเหนียว จัดเลยฝั่งนั้น
Nuevamente, o se lanzan por todo, se quedan fuera de combate.
มา เอ็มบัปเป้ให้ไปที่เมสซี่
El balón va en profundidad.
จังหวะนี้เลยครับผมที่เราต้อง
Se anticipa.
เล่นลูกสูตรครับก็คือจังหวะนี้จะวนไปให้เดบรอยนะครับผมแล้วตัวพักบอลคือเมสซี่ครับดูนะ พักบอลเพื่อที่จะให้ เอ็มบัปเป้เล่นครับนี่เห็นไหมนะครับ พอเราหาตัวพักบอลปุ๊บ คู่แข่งจะหลงนะครับผมนึกว่าตัวนั้นจะเป็นตัวเข้าไปยิงนะครับผมแต่ไม่นะครับผมหลักการสำคัญเลยก็คือเราจะใช้อีกตัวหนึ่งเข้าไปจบแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็คือเพื่อนๆพยายามหาตัวพักบอลให้เจอนะครับผมถ้าเราเจอตัวพักบอลปุ๊บ มันจะง่ายทันทีนะ ครับวิธีการจบสกอร์ของ
Una de las máximas virtudes de este equipo es la
เรา ดูดีจังหวะหนึ่งครับจังหวะนี้เขาจ่ายพลาดครับเราก็หาตัวพักบอลไว้ก่อนหนึ่งจังหวะครับเห็นไหมจังหวะนี้ให้เอ็มบัปเป้พักครับแล้วก็จ่ายให้เมสซี่ว่างๆเลยครับ ถ้าคู่แข่งมีจังหวะพลาดแบบนี้เราก็อาศัยจังหวะแบบนี้เลยครับหาตัวพักบอลแค่หนึ่งตัวพอนะครับจะเป็นตัวใกล้หรือตัวไกลก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในการจ่ายบอลให้ตัวที่จะเข้าไปยิงนะครับผม มันก็จะเป็นจังหวะต่อเนื่องนั่นเองนะครับ 1-2 แค่นั้นเลยมันก็จะไปเลยนะครับจังหวะของเกม
La juega en corto.
มาหาลูกที่
Pelota al segundo poste.
3 ดูซิ ไปที่เอ็มบัปเป้ตอนนี้สกอร์ยังไม่ห่างมากเลยครับผม
Ha conseguido despejar la pelota.
อ่ะจังหวะนี้พัก
Quedando tan poco
ด้วยเมสซี่ครับแล้วก็โยนให้เอโต้ครับ
sea, todavía tienen posibilidad de llegar al empate.
จังหวะนี้อาจจะแบบ ไม่ได้แบบพักบอลดิบดีเท่าไหร่เนาะนะครับผมแค่หนึ่งจังหวะนะครับจากนั้นก็ลองชิ่งโยนดูนะก็ได้มาด้วยเหมือนกันนะ
Control en los movimientos y precisión para definir.
อยู่ที่ว่าเราจะเอาไป adapt ใส่ยังไงเนาะนะครับผมวิธีการเล่นเนี่ยมันก็หลากหลายนะครับแต่ว่าถ้าเรามีไอเดียเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับวิธี
Pensó rápido y corrió rápido. Los defensores nunca. Amigos, es todo.
การเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการชิ่งบอลนะครับใน2จังหวะแรกแล้วก็จังหวะที่
Se acabó el partido. Están emocionados.
3 นั้นก็จะเป็นการพักบอลแล้วก็โยนบอลให้กองหน้าโฉบนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีหาตัวพักบอลโหดๆครับ
Una victoria difícil. La consiguieron a
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับขอบคุณครับ